ชึบ อือหือ มาอีกนะ ยังไม่จบอีก โอ้โห ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็เปิดมาที่สาวถ้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน วันนี้ทุนมา หนึ่งพัน นะ จะซื้อฟรีสปิน ห้าร้อย ก่อน เดี๋ยวจะซื้อ ห้าร้อย ให้ดูนะทุกคน แล้วก็เหลือ ห้าร้อย ไว้นะ เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบพันหน้ามันโหนว่าจะซื้อพันหนึ่งเลยไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวลองซื้อ ห้าร้อย ดูก่อนเนาะ นะมา ไปที่เกมนะได้มา สิบสอง ฟรีสปินด้วยกันนะเพื่อน โอ้โห เช้าเช้าแบบนี้นะ แน่นอนค่ะ เรายังไม่นอนนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าตื่นแต่เช้ามาแบบมาเล่นนะ คือยังไม่ได้นอนจริงๆดูจากตาได้นะ คือแบบ อื้อหือ ซื้อไปห้าร้อยนี่จะได้กลับมาเท่าไหร่เนี่ย จะได้กำไรหรือจะได้เงินทอนกลับมา สวย สามร้อย โอ้โห ตาจะปิดแล้วทุกคน ตาจะปิดแล้ว สวยมา เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ โอ้โห บิ๊กวินมาอีกแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้นะเราได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นะซื้อไปห้าร้อย ตอนนี้กำไรก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เจ็ดร้อย มา ซื้อพันห้าไปเลยนะคะ ทุ่มๆ รอบนี้ได้มา สิบ ฟรีสปินด้วยกันนะ โอเค ทุกคน เอามือปิดปากไม่ทันนะ เอ้ย scatter มา โอ้โห scatter ไม่เข้านะคะ เอาไงดี ชึบ โอเค สามสิบหกบาท ว่ายังไง ห้าร้อยหกสิบสี่ อืม ตัว เค นี่น่าจะอยู่แถวสามหน่อยนะทุกคน เออ หรือ วาย ไปอยู่แทนก็ได้ มาอยู่ทำไมแถวสองก่อน เอ้ย รอบนี้จะขาดทุนหรือเปล่าเนี่ย ซื้อไปตั้ง พันห้า สวยมา สามร้อยหกสิบ โอ้โห ขาดทุนนะทุกคน ไป เบ็ดยี่สิบบาท โอเคมา ซื้อพันหนึ่งไปเลย ไป สตาร์ท อือหือ อย่าบอกนะว่าจะเงียบแบบนี้ สวยมา หกร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยสิบสองบาทนะ มาลองปั่นเองกันบ้าง โอ้โห เหลือ เหลือสองบาทเจ็บปวดว่ะ มา ขอเถอะนะ เพียง ชึบ อือหือ มาอีกนะ ยังไม่จบอีก โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะเพื่อน มาดูกันว่าวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะคะ ปื๊ด มาดิ โอ้โห ดอกเมื่อกี้นะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดบาทนะเพื่อน โอเค อย่างน้อยเราก็ได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ได้มา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทนะเพื่อนนะ ก็กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะซื้ออีกนะ ซื้ออีก สองพัน ไปดินะ มั่นใจมาก โอเคมา เดี๋ยวจะซื้ออีกแค่รอบนี้รอบเดียวแล้วก็จะเลิกซื้อละนะคะ ได้กำไรก็คือเลิกซื้อเลย แต่ว่าร้านเพื่อนที่ได้กำไรแบบเมื่อกี้อะที่มันเท่าตัวแล้วนะ ก็ พอนะคะ พอ อย่าโลภนะ เอาทีละนิดทีละหน่อยเรื่อยๆได้เรื่อยๆกินเรื่อยๆกินนานๆนะทุกคน มาอีกไหม มาที่สามร้อยสามสิบหกบาทนะทุกคน ชึบสวย สามพัน โอ้โหย ดอกเมื่อกี้นะ เต็มแผงเลยนะ สามพันเจ็ดสิบสอง บาทนะเพื่อน โอ้โห ซื้อ สองพัน ได้มา ห้าพันเจ็ดร้อย ก็ต้องพอไหม พอไหม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีไหม อ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้ละกันนะเพื่อน ก็คือได้กำไรมา ห้าพัน นะ ทุนมา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ได้กำไรมา ห้าพันห้าร้อย เลย ถ้าเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องเราด้วย ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะจ๊ะ